วันนี้แม่บ้านมีสูตรหมักหมูกระทะค่ะ สูตรนี้นุ่มอร่อย ไม่ยุ่ย เปื่อยจนเกินไป ถูกใจแม่บ้านมาก สูตรนี้จะไม่มีแป้งกับน้ำผสมนะคะ ทำให้เวลาที่เราทานหมูกระทะไม่หมด สามารถนำเก็บเข้าตู้เย็นได้นานเลยค่ะ มาค่ะ มาลงมือทำกันเลย ใช้สันคอหมูหรือหมูสันนอกก็ได้ค่ะ หนึ่งกิโล ตามด้วยเบกกิ้งโซดา น้ำตาลทราย ผงปรุงรสค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ อัตราส่วนต่างๆตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เครื่องปรุงต่างๆสำหรับสูตรนี้เป๊ะมากๆ อร่อยสุดๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันงาค่ะ น้ำมันพืชแม่บ้านเพิ่มเป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความนุ่ม เสร็จแล้วเราก็จะขยำค่ะ ขยำนวดๆนะคะ ให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูนี่เวลาซื้อแม่บ้านให้ที่ร้านสไลด์มาให้เลยนะคะ ก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ บางๆ ขยำและนวดมาสักพักหนึ่ง เราก็ใส่งาขาวคั่วบุบค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขยำขยำนวดนวดอีกค่ะ การนวดก็จะทำให้ทุกอย่างซึมเข้าเนื้อได้ดีนะคะ เสร็จแล้วจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยประมาณ สามสิบ นาที หรือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาดูกระทะที่เราจะใช้ย่างหมูค่ะ แม่บ้านถอยมาใหม่เลยนะคะ ของ Tefal ค่ะ เนี่ยค่ะ น่าใช้มากๆ เนี่ยค่ะ ที่ก้นก็จะเขียนรายละเอียดไว้ให้นะคะ สามารถใช้กับทุกเตาได้เลย ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่หมูกระทะที่เราหมักครบเวลาแล้ว พร้อมด้วยผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ จัดผักไปได้ตามชอบเลยนะคะ ที่บ้านชอบฟักทองกับเห็ด แล้วก็แครอทค่ะ ยังมีกระเจี๊ยบอีกนะคะที่ชอบทาน แล้วก็กะหล่ำปี แต่ไม่ได้ซื้อมานะคะ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรเด็ดที่ทำไว้คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ย่างหมูได้ที่แล้วนะคะ สุกแบบนี้ก็ใช้ได้ เห็ดก็สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ สูตรหมักหมูกระทะสูตรนี้เป็นสูตรอร่อยมากๆ เท่าที่เคยกินมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดของเราที่ทำไว้ น่ากินสุดๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆค่ะ หมูนุ่มพอดี กลมกล่อม ไม่ยุ่ยเปื่อยจนเกินไปค่ะ ขออีกสักคำหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มของเราก็ใส่กระเทียมสับพริกสับเพิ่มความแซ่บ สูตรหมักสูตรนี้รับรองว่าต้องทำซ้ำแน่นอน จะปีใหม่วันเกิดหรือเทศกาลไหนก็จัดไปเลยนะคะ หมักหมูกระทะสูตรนี้ไว้ใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ก็ได้ค่ะ สามารถเก็บได้นาน เวลาจะทานก็นำออกมาสะดวกมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ